ในโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาด รูปทรงของหิน และภูมิประเทศที่มีลักษณะพิเศษ สิ่งก่อสร้างที่ท้าทายกฎแห่งฟิสิกส์ หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของธรรมชาติที่เราเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อน การค้นพบสิ่งเหล่านี้มักจะสร้างความตื่นเต้นและความทึ่งให้กับผู้ที่ได้เห็นได้สัมผัส เราอาจจะตั้งคำถามถึงวิธีการเกิดขึ้นของปรากฏการณ์เหล่านี้ และความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง หรือแม้กระทั่งสงสัยในขีดจำกัดของธรรมชาติและมนุษย์ที่สร้างมันขึ้นมา ซึ่งในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและการเข้าถึงข้อมูลที่รวดเร็วผ่านอินเทอร์เน็ตทำให้เราเนี่ยสามารถสัมผัสถึงความแปลกประหลาดและความงดงามของสถานที่ที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นมาก่อน โดยในคลิปวิดีโอนี้ผมมีภาพถ่ายแปลกๆจากทั่วโลกที่คุณผู้ชมนั้นอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งแต่ละภาพเนี่ยมีเรื่องราวและที่มาที่แตกต่างกัน บางภาพเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันของธรรมชาติและกาลเวลา บางภาพก็เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่ต้องใช้ทั้งความสามารถและความมานะเพื่อทำให้เกิดขึ้น โดยภาพแปลกประหลาดพวกนี้มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ หินลอยแห่งซาอุดีอาระเบีย ภาพแรกของเราเนี่ยมาจากซาอุดีอาระเบีย มันเป็นหินก้อนขนาดยักษ์ที่ดูเหมือนลอยอยู่กลางอากาศ เป็นภาพที่สร้างความงุนงงให้กับนักวิทยาศาสตร์และนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก หินลอยนี้ดูเหมือนว่าจะลอยอยู่ได้ด้วยพลังอันลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจจริงๆ แต่เมื่อเราลองมองใกล้ๆ จะเห็นว่ามันมีฐานเล็กๆที่ซ่อนอยู่ภายใต้หินก้อนนี้ มันทำให้หินนี้ตั้งอยู่ในมุมที่ดูเหมือนลอยจริงๆ โดยการสะท้อนแสงและเงาจากสภาพแวดล้อมทำให้หินก้อนนี้ดูลอยอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมได้เห็นกับตาตัวเองจะต้องทึ่งอย่างแน่นอน โครงสร้างหินรูปหน้าคนในไอซ์แลนด์ ที่ไอซ์แลนด์นะครับคุณเนี่ยจะพบโครงสร้างหินขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับใบหน้าของมนุษย์ มันถูกเรียกว่าหินหน้าคน โครงสร้างนี้ถูกแกะสลักโดยธรรมชาติจากลมและฝนเป็นเวลาหลายพันปี รูปทรงของมันเนี่ยทำให้ดูเหมือนหน้าของบุคคลที่กำลังจ้องมองออกไปยังทะเล ซึ่งในความเป็นจริงแล้วโครงสร้างนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ แต่เป็นผลงานของธรรมชาติที่แท้จริง ภาพนี้ทำให้เราเห็นถึงความน่าทึ่งของธรรมชาติที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์อย่างไม่ได้ตั้งใจ เมฆคล้ายจานบินในอาร์เจนตินา ภาพถัดไปเนี่ยนะครับก็มาจากท้องฟ้าอาร์เจนตินา เป็นภาพถ่ายเมฆที่มีรูปร่างเหมือนจานบิน UFO เมฆแบบนี้ถูกเรียกว่าเมฆเลติกิวลา พวกมันเกิดขึ้นเมื่ออากาศชื้นไหลผ่านภูเขา และสร้างลักษณะคล้ายจานบินที่พาดอยู่บนท้องฟ้า ภาพนี้ทำให้เกิดการถกเถียงกันมากมายเกี่ยวกับเรื่องของ UFO และปรากฏการณ์อันแปลกประหลาดบนท้องฟ้า บางคนเนี่ยก็เชื่อว่ามันคือหลักฐานของการมาเยือนจากนอกโลก แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น ต้นไม้สังเคราะห์ลมหายใจในเซเนกัล ที่เซเนกัลนะครับคุณจะพบกับต้นไม้ประหลาดที่ดูเหมือนจะมีลมหายใจ มันเป็นโครงการศิลปะที่ผสมผสานเทคโนโลยีกับธรรมชาติ ต้นไม้นี้ถูกสร้างขึ้นด้วยวัตถุสังเคราะห์ที่สามารถพองลมและหดลงได้ เหมือนกับมันกำลังหายใจอยู่ รูปลักษณ์ของมันเนี่ยก็ทำให้ดูเหมือนต้นไม้จริงๆ และเมื่อคุณอยู่ใกล้ๆ คุณอาจจะรู้สึกกำลังอยู่ในโลกแห่งนิยายวิทยาศาสตร์ บันไดสู่สวรรค์ในฮาวาย ในฮาวายเนี่ยมีบันไดที่สูงนะครับ เรียกว่าบันไดสู่สวรรค์ มันเป็นบันไดที่ทอดตัวขึ้นสู่ยอดเขาสูงชัน ท่ามกลางทิวทัศน์ที่น่าทึ่ง ภาพนี้เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักผจญภัยจากทั่วโลก แม้ว่าจะมีความอันตราย เพราะว่าบันไดเหล่านี้ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปขึ้นไปก็ตาม เนื่องจากความเสี่ยงในการปีน แต่ภาพที่ถ่ายจากด้านบนลงมาทำให้เห็นท้องทะเลสีฟ้าและภูเขาสีเขียว ทำให้มันเนี่ยดูเหมือนเป็นดินแดนสู่สวรรค์นั่นเอง ประตูสู่นรกในเติร์กเมนิสถาน เติร์กเมนิสถานเนี่ยนะครับมีสิ่งที่เรียกว่าประตูสู่นรก ซึ่งก็เป็นหลุมไฟขนาดยักษ์ที่กำลังลุกไหม้มานานกว่า 50 ปี หลุมนี้เกิดจากการเจาะสำรวจน้ำมันที่ผิดพลาดทำให้ก๊าซธรรมชาติที่อยู่ใต้ดินพุ่งออกมา นักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจจุดไฟเพื่อเผาก๊าซทิ้ง โดยคาดว่ามันจะดับลงในไม่กี่วัน แต่จนถึงตอนนี้มันก็ยังคงเผาไหม้อยู่ ภาพนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ได้เห็นรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังอยู่ข้างหน้าของทางเข้านรกจริงๆ ทะเลเกลือที่โบลิเวีย ทะเลเกลือที่โบลิเวียเป็นที่ราบเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภาพนี้จะทำให้คุณเหมือนกำลังยืนอยู่บนกระจกที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อน้ำฝนที่สะสมอยู่บนเกลือบางๆ สะท้อนท้องฟ้าและทำให้ดูเหมือนว่าคุณกำลังเดินอยู่บนพื้นฟ้าจริงๆ ภาพที่ถ่ายในช่วงพระอาทิตย์ตกจะทำให้เห็นแสงสีที่สะท้อนกับพื้นดินอย่างงดงาม เป็นสถานที่ที่นักถ่ายภาพจากทั่วโลกต้องการมาสัมผัส หินรูปช้างในไอซ์แลนด์ ในไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับ นอกจากโครงสร้างหินที่ดูเหมือนใบหน้ามนุษย์แล้ว ก็ยังมีหินอีกก้อนที่ดูเหมือนช้างเป็นอย่างมาก หินก้อนนี้ตั้งอยู่ที่ริมชายฝั่ง และลักษณะของมันมีความคล้ายคลึงกับหัวและก็งวงของช้าง โดยเฉพาะพื้นผิวของหินที่ดูขรุขระคล้ายกับผิวของช้าง ภาพนี้ทำให้หลายคนประหลาดใจในความสามารถของธรรมชาติที่สร้างสรรค์รูปทรงแปลกประหลาดแบบนี้ขึ้นมา ภาพเงาของนักเดินทางในออสเตรีย ที่ภูเขาในออสเตรียเนี่ยนะครับจะเกิดปรากฏการณ์ที่น่าตกใจสำหรับคนที่ปีนเขามาถึงยอดเขา เพราะว่าเมื่อแสงอาทิตย์กระทบกับหมอกหนาๆและก็สะท้อนเงาของคนที่ยืนอยู่ ภาพนี้จะดูเหมือนเงาของนักเดินทางกลายเป็นยักษ์ขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้า เป็นภาพที่ทำให้หลายคนรู้สึกขนลุก และเชื่อว่าพวกเขาเห็นวิญญาณแห่งภูเขาในอดีต ต้นไม้แปลกประหลาดที่เติบโตในตึกในประเทศกรีก ในประเทศกรีกเนี่ยนะครับมีตึกเก่าหลังหนึ่งที่มีต้นไม้เติบโตขึ้นตรงกลางอาคารจนต้นไม้นั้นโผล่ขึ้นมาจากชั้นบนสุดของตึก ภาพนี้สร้างความงุนงงให้กับหลายคนว่าต้นไม้นี้เติบโตขึ้นได้อย่างไร ภายใต้สภาพแวดล้อมของตึกที่ไม่มีดินและแสงแดดที่เหมาะสม ซึ่งการเติบโตของมันทำให้ตึกนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอาคารที่ถูกธรรมชาติครอบครอง ทะเลแสงจากแมงกระพรุนที่เรืองแสงในญี่ปุ่น ภาพนี้มาจากชายฝั่งของญี่ปุ่นที่ซึ่งมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น เมื่อแมงกระพรุนเรืองแสงหลายพันตัวถูกพัดเข้าชายฝั่งในเวลากลางคืน ทะเลเนี่ยดูเหมือนว่าถูกปกคลุมไปด้วยแสงสว่างสีฟ้าจากแมงกระพรุนเหล่านี้ ภาพนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากมาก และมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เงียบสงบในปีทำให้มันเนี่ยเป็นหนึ่งในภาพและก็หนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งที่สุด โบสถ์กลางทะเลทรายในเยเมน กลางทะเลทรายแห่งเยเมนคุณจะพบกับโบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยไม่ได้นำเข้าอิฐหรือว่าวัสดุก่อสร้างจากภายนอก โบสถ์แห่งนี้ถูกแกะสลักลงในหินทรายโดยตรง ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์แม้แต่พื้นที่ที่ท้าทายและไม่มีทรัพยากร นอกจากจะเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามแล้ว ยังเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความเชื่อที่แข็งแกร่งของมนุษย์ในอดีตอีกด้วย วาฬแช่แข็งในอาร์กติก ในขณะที่การสำรวจบริเวณอาร์กติก ทีมสำรวจเนี่ยก็ได้พบกับภาพของวาฬที่ถูกแช่แข็งในน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์ มันเป็นภาพที่น่าประหลาดใจและเศร้าใจในเวลาเดียวกัน เนื่องจากวาฬตัวนี้ถูกจับไว้ในน้ำแข็งนานจนไม่สามารถหลุดออกมาได้ ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายของธรรมชาติที่มีต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบสุดขั้ว บ้านต้นไม้ที่หายไปในประเทศจีน ในประเทศจีนเนี่ยมีภาพของบ้านต้นไม้ที่ถูกสร้างขึ้นบนต้นไม้ที่สูงใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้บ้านนี้แปลกประหลาดก็คือ มันไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในบางมุม เนื่องจากสีของต้นไม้และวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้าน มันกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมโดยสมบูรณ์ ภาพนี้ดูเหมือนบ้านต้นไม้ที่กำลังหายตัว หรือว่าเป็นบ้านลับที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ รูปปั้นมือยักษ์ในชิลี กลางทะเลทรายในชิลีคุณจะพบกับรูปปั้นมือยักษ์ที่โผล่ออกมาจากพื้นดิน มันถูกสร้างขึ้นโดยศิลปินท้องถิ่น และกลายเป็นภาพที่ดูน่าขนลุกและแปลกประหลาด รูปปั้นนี้สูงหลายเมตร และทำให้ดูเหมือนสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์กำลังพยายามปีนขึ้นมาจากพื้นดิน มันเป็นงานศิลปะที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติและมนุษย์ ตึกหมุนได้ในดูไบ ดูไบเนี่ยเป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมที่ล้ำสมัยมาก แต่ภาพนี้แปลกกว่าที่อื่นๆ เพราะมันเป็นตึกที่สามารถหมุนได้ ตึกนี้ถูกออกแบบมาให้แต่ละชั้นสามารถหมุนได้อิสระจากชั้นอื่นๆ ทำให้รูปร่างของตึกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ภาพนี้แสดงถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางสถาปัตยกรรมที่พัฒนาไปถึงขั้นที่สามารถสร้างตึกหมุนได้แบบจริงๆ ทะเลสาบสีชมพูในเซเนกัล ทะเลสาบเรดบาร์ในเซเนกัลมีสีชมพูอ่อนอย่างน่าทึ่ง สีที่แปลกประหลาดนี้มาจากแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบที่มีเกลือสูง ภาพนี้สร้างความแปลกใจให้กับผู้คนที่ไม่เคยเห็นทะเลสาบที่มีสีเหมือนกับของเหลวหวานอย่างนี้มาก่อน มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดูราวกับภาพในนิยาย หินยักษ์ตั้งตัวเดี่ยวในพม่าที่ไม่ล้ม ที่พม่ามีหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงและดูล่อแหลมเหมือนจะล้มในทุกเมื่อ แต่หินนี้ตั้งอยู่อย่างมั่นคงมาหลายศตวรรษแล้ว ทั้งที่ไม่มีอะไรมายึดเหนี่ยวเอาไว้ มีตำนานเล่าว่าหินก้อนนี้ตั้งอยู่เพราะว่าแรงศักดิ์สิทธิ์ และภาพนี้ก็ทำให้เราเห็นถึงความน่าอัศจรรย์ที่ยืนยาวท้าทายกฎของแรงโน้มถ่วง หินที่ร้องเพลงได้ในเบลเยียม ในเบลเยียมเนี่ยนะครับมีหินก้อนหนึ่งที่มีความสามารถพิเศษตรงที่มันมีลมพัดผ่าน ซึ่งมันก็จะส่งเสียงเหมือนกับเสียงดนตรีที่ไพเราะ หินนี้ถูกออกแบบมาด้วยช่องว่างที่สร้างขึ้นโดยธรรมชาติ และถูกค้นพบโดยบังเอิญทำให้มันเป็นเหมือนเครื่องดนตรีธรรมชาติที่เปล่งเสียงได้ทุกครั้งที่มีลมผ่าน ภาพนี้ทำให้เราตระหนักถึงความลึกลับของเสียงในธรรมชาติที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ภาพสะท้อนของท้องฟ้าในถ้ำที่นิวซีแลนด์ ถ้ำไวโตโมในนิวซีแลนด์เนี่ยเต็มไปด้วยแสงจากหิ่งห้อยนับล้านตัวที่ส่องประกายบนเพดานถ้ำ ทำให้ภายในถ้ำเนี่ยดูเหมือนกับว่าเป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ภาพนี้เป็นสิ่งที่หาดูได้ยากและทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนจริงๆ ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงความงามอันน่าทึ่งของธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในมุมลึกของโลก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพแปลกๆจากทั่วโลกที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ จะเห็นได้เลยว่าโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาด รูปทรงของหินและภูมิประเทศที่มีลักษณะพิเศษ สิ่งก่อสร้างที่ท้าทายกฎแห่งฟิสิกส์หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของธรรมชาติที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนการที่เราค้นพบสิ่งเหล่านี้ก็มักจะสร้างความตื่นเต้นและความน่าทึ่งให้กับผู้ที่ได้พบเห็นและได้สัมผัส เราอาจจะตั้งคำถามถึงวิธีการเกิดขึ้นของปรากฏการณ์เหล่านี้ ว่าความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมันคืออะไร หรือแม้กระทั่งสงสัยในขีดจำกัดของธรรมชาติและมนุษย์ที่สร้างมันขึ้นมา โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของภาพแปลกจากทั่วโลกที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับในวิดีโอหน้าผมจะนำเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปเอาละครับเรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ